การเหยียดเชื้อชาติในอเมริกาสีผิวและผมของคนดำวิดีโอหมายเลข สาม นี่คือถนนโซเมนาในพอร์คฟอเรสต์ อิลลินอยส์ นี่คือบ้านของคุณยายของฉัน เธอเสียชีวิตในปี สองห้าสามห้า ตอนอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีเธอเป็นน้องคนสุดท้องของสี่สาว นี่คือภาพบางส่วนภายในบ้านหลังนี้ เช่นเดียวกับบ้านหลังนี้ บ้านในละแวกนี้มีสามห้องนอน บ้านหนึ่งห้องน้ำ และไม่มีห้องใต้ดิน พวกเขาระบุว่าบ้านประเภทนี้ราคา หนึ่งแสน แต่บ้านเหล่านี้ขายได้ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ตอนนี้ให้ฉันแสดงให้คุณเห็นรอบๆพื้นที่ใกล้เคียง หลายคนคิดว่าย่านคนผิวสีหรือแอฟริกันอเมริกันไม่ปลอดภัย ผู้คนเชื่อว่าชุมชนของฉันเต็มไปด้วยปืนคนค้ายาและคนผิวสีส่วนใหญ่เป็นคนจนทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริง นี่เป็นอีกย่านหนึ่งที่เป็นสีดำหรือแอฟริกันอเมริกันทั่วไปหรือทั่วไป ย่าและน้องสาวของเธอเกิด ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีหลังจากการเป็นทาส ดังนั้นปู่ย่าตายายของฉันหรือพ่อแม่ของยายของฉันจึงเกิดหลังจากการเป็นทาสหรือในระหว่างการเป็นทาส นี่ยังหมายความว่าการเป็นทาสนั้นมีอยู่จริงสำหรับพวกเขาและกฎหมาย จิมใคร ก็เป็นจริงสำหรับพวกเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขาไม่สามารถทำให้เราเป็นทาสได้อีกต่อไปแต่กฎหมาย จิมใคร อนุญาตให้พวกเขาปฏิบัติต่อเราเหมือนเป็นทาส จนกระทั่งปี สองห้าศูนย์เจ็ด เมื่อมันถูกนำไปใช้ในกฎหมายของรัฐบาลกลางคนผิวดำหรือแอฟริกันอเมริกันก็เท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายจนถึงวันนี้คนผิวดำหรือชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันถูกมองว่าเป็นมนุษย์ ดังนั้นจึงไม่มีสิทธิและความคุ้มครองที่คนผิวขาวได้รับทั้งหมด ฉันเกิดเมื่อปี สองห้าศูนย์เจ็ด ดังนั้นทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายชั่วอายุคนแล้วทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ปัจจุบัน ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา นักเหยียดเชื้อชาติส่วนใหญ่กล่าวว่าปี หนึ่งเก้าหกสี่ เป็นช่วงที่สหรัฐเริ่มตกต่ำนอกจากนี้การแต่งงานระหว่างเชื้อชาติยังไม่ถูกกฎหมายจนถึงปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด กฎหมาย จิมใคร หมายความว่ามีเมืองที่มีกฎหมายที่ทำให้คนผิวสีออกไปเที่ยวกลางคืนอย่างผิดกฎหมายทำให้คนผิวดำไม่สามารถเดินทางหรือเดินไปตามถนนสาธารณะในตอนกลางคืนได้ แม้แต่ในเมืองทางตอนเหนืออย่างชิคาโกกฎหมาย จิมใคร ก็หมายความว่ามีหลายเมืองและย่านใกล้เคียงที่คนผิวดำไม่สามารถอยู่ได้ หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมาย จิมใคร ฉันจะให้คุณค้นหาใน Google อย่างไรก็ตามคุณยายของฉันมีป้าหกคนสี่สาวที่เก่าแก่ที่สุดผ่านไปเป็นสีขาวหลังจากการเป็นทาสผู้ชายผิวขาวไม่สามารถผสมกับผู้หญิงผิวดำได้อย่างง่ายดายเนื่องจากสี่สาวที่โตที่สุดสามารถผ่านเป็นสีขาวได้และอีกสองคนไม่สามารถผ่านไปได้หมายความว่าปู่ย่าตายายของฉันหรือพ่อแม่ของคุณยายของฉันเกิดในระหว่างการเป็นทาส ดังนั้นเช่นเดียวกับคนผิวสีหรือชาวแอฟริกันอเมริกันหลายคนฉันเป็นเพียงสองเช่าอายุคนจากการเป็นทาส และอีกรุ่นเป็นศูนย์จากการถูกพิจารณาว่าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ภายใต้กฎหมาย ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาคนผิวสีหรือแอฟริกันอเมริกันมีความก้าวหน้าอย่างมากเช่นประธานาธิบดีโอบามาและรองประธานาธิบดีแฮร์ริส รอจนกว่าฉันจะให้คุณดูย่านที่ร่ำรวยที่สุดของเราฉันไม่คิดว่าชาติอื่นจะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วขนาดนี้ลองนึกถึงสิ่งที่เราจะทำสำเร็จในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าณปัจจุบันของฉันซึ่งอายุเจ็ดสิบเศษและเมื่อเธอยังเล็กเด็กหญิงตัวเล็กๆเธอพบพวกเขาสองคนปู่ของเธอสองคนที่สามารถผ่านเป็นสีขาวได้อย่างไรก็ตามอีกสองคนที่ผ่านไปได้เหมือนคนขาวไม่เคยมาเยี่ยมเยียนป้าของฉันไม่เคยพบผู้หญิงเหล่านี้และเราไม่มีรูปของพวกเขา ปู่ทวดของฉันไม่สามารถเสี่ยงให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาเป็นคนผิวดำพวกเขาไม่สามารถเสี่ยงให้ลูกกอของพวกเขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนดำและนี่คือเหตุผลที่ไม่มีใครเคยได้ยินจากพวกเขาดังนั้นไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาตายเมื่อใด ปู่ทวดสองคนที่จากไปเพื่อคนผิวขาวสองคนที่มาเยี่ยมเรารู้เมื่อพวกเขาเสียชีวิตแต่พวกเราไม่มีใครไปงานศพของพวกเขาพวกเราไม่มีใครต้องการสร้างปัญหาให้กับเด็กๆที่พวกเขามี นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนผิวขาวบางคนถึงได้ค้นพบว่าพวกเขาเป็นคนผิวดำ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการตรวจ ดี เอ็น เอ ในโรงเรียนมัธยมปลายมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต่อมาเธอบอกฉันว่าเธอรู้ว่าเธอสามารถผ่านเป็นหญิงผิวดำได้แต่พี่ชายของเธอไม่สามารถผ่านเป็นชายผิวดำได้ ด้วยเหตุนี้คนผิวสีในอเมริกาจึงมีปัญหาเรื่องสีผิวจนถึงรุ่นพ่อแม่ของฉัน สีผิวเป็นปัญหาของคนผิวดำหลายคน ตอนนี้คนรุ่นฉันไม่สนใจเรื่องสีผิวเราไม่สนว่าคุณจะเข้มอ่อนเขียวหรือม่วงฉันคบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากเอธิโอเปียและผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ฉันคบด้วยมีผิวสีเข้มมากแต่ผู้หญิงทั้งสองก็สวย สิ่งที่เราสนใจก็คือว่าผู้หญิงคนนั้นจะร้อนแรงหรือสวยเราไม่สนว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีลูกเราไม่สนว่างานของเธอคืออะไรและเราไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะบ้าหรือเปล่าไม่บ้าเกินไป เราไม่สนว่าคุณจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีหรือไม่สิ่งที่เราสนใจก็คือว่าผู้หญิงคนนั้นจะร้อนแรงหรือสวย ในระหว่างการเป็นทาสคนผิวดำผิวขาวทำงานในบ้านและคนผิวดำผิวคล้ำทำงานในทุ่งนาส่วนใหญ่เป็นคนผิวดำผิวสีแทนซึ่งลูกๆเจ้าของไร่ ปัจจุบันนี้ในบางวัฒนธรรมของเอเชียสีผิวเป็นปัญหาเช่นเดียวกับในเวียดนามหากคุณเป็นคนผิวคล้ำหมายความว่าคุณยากจนและทำงานในทุ่งนาในเอเชียโลชั่นและครีมทั้งหมดของพวกเขามีผิวที่ขาวขึ้น นอกจากนี้นี่คือเหตุผลที่ในเวียดนามคุณเห็นผู้คนในวันที่อากาศแจ่มใสไม่มีเมฆบนท้องฟ้าเดินอยู่ใต้ร่มและทำไมไม่มีใครไปชายหาดจนถึงตอนเย็น สำหรับฉัน นี่หมายความว่าพวกเขายังคงจัดการกับผลลัพธ์ของมิชชันนารีคริสเตียนผิวขาว โดยบอกว่ายิ่งคุณขาวมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ตอนที่ฉันโตขึ้นคุณแทบไม่เคยเห็นคนผิวดำในทีวีหรือในโฆษณาเลย ทุกวันนี้โฆษณาทางทีวีเต็มไปด้วยคนผิวสีคู่รักผสมแม่เลี้ยงเดี่ยวและคู่รักเกย์ หนังเรื่องนี้ชื่อโฮมดังนั้นแม้แต่การ์ตูนตอนนี้ก็มีลูกผสมคู่รักผสมแม่เลี้ยงเดี่ยวและคู่รักเกย์ ดังที่คุณเห็นที่นี่รูปภาพบนผนังของร้านค้าปลีกรายใหญ่แห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนหลากสีและผู้หญิงไซส์ใหญ่นี่เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในหลายประเทศในยุโรปตะวันออกนี่เป็นสิ่งที่คุณจะไม่มีวันได้เห็นในยุค เจ็ดสิบ ทศวรรษที่ แปดสิบ หรือ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในอเมริกา ในอีกไม่กี่ชั่วอายุคนสหรัฐอาจเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่ผสมปนกันจนอาจเป็นเรื่องยากที่จะหาคนที่เป็นชาวอเมริกันผิวสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือชาวอเมริกันผิวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะนี่จะหมายความว่าผู้เหยียดผิวทุกคนจะไม่มีอำนาจและไม่ได้รับอิทธิพล นี่ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายผิวขาวผู้ชายผิวดำหรือผู้ชายจากอเมริกาคนไหนชอบผู้หญิงผิวสีผู้ชายอเมริกันทุกคนสนใจว่าเธอสวยหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้ ผู้ชายอเมริกันหลายคนที่เป็นคนดีจะไม่พยายามรับผู้หญิงที่ทำงานอยู่นี่คืองานของคุณนี่คือที่ที่คุณทำมาหากินและเราไม่ต้องการทำให้คุณวุ่นวาย ดังนั้นผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เราพบครั้งแรกในประเทศของคุณเป็นผู้หญิงผิวสีนี่คือเหตุผลที่คุณเห็นผู้ชายอเมริกันขาวดำและเอเชียในประเทศของคุณออกเดทกับผู้หญิงผิวสี ให้ฉันสรุป ผู้ชายอเมริกันส่วนใหญ่ไม่สนใจเรื่องสีผิว ผู้ชายอเมริกันส่วนใหญ่ไม่สนใจงานที่คุณมี ผู้ชายอเมริกันส่วนใหญ่ไม่สนใจว่าคุณมีลูกหรือไม่นี่เป็นเพียงถ้าเราคิดว่าเราทำเงินได้มากพอที่จะดูแลคุณและลูกๆของคุณ ผู้ชายอเมริกันส่วนใหญ่ไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะบ้าหรือเปล่าไม่บ้าเกินไป ผู้ชายอเมริกันส่วนใหญ่ไม่สนใจว่าคุณจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีหรือไม่ สิ่งเดียวที่เราสนใจจริงๆ คือถ้าผู้หญิงคนนั้นสวย นอกจากนี้ฉันต้องการบอกให้คนอื่นรู้ว่าใครไม่ดำผิวและผมของคนผิวดำต้องใช้น้ำมันเชื้อชาติและสัญชาติอื่นๆ ทั้งหมดไม่มีความจำเป็นนี้ เชื้อชาติอื่นๆเกือบทั้งหมดพยายามขจัดน้ำมันออกจากเส้นผม ซึ่งชาวแอฟริกันคนผิวดำหรือชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันต้องเติมน้ำมันให้กับผิวหนังและเส้นผมของเรา สำหรับคนผิวดำหลายคนถ้าเราพยายามสระผมมากกว่าสองครั้งในห้าวันหนังศีรษะของเราจะแห้งมากจนเริ่มเจ็บ คุณอาจสระผมวันเว้นวันโดยผมจะสระผมทุกๆหกเดือนส่วนใหญ่ฉันแค่ใช้น้ำไหลผ่านผม เมื่อฉันสระผมอาจต้องใช้เวลาห้าวันในการใส่น้ำมันลงบนผม เพื่อให้ผมกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถใช้หรือจัดแต่งทรงได้ ผมและผิวของคนดำแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมและผิวหนังของคนผิวสีบางคนต้องการน้ำมันและโลชั่นมากกว่าคนผิวสีคนอื่นๆ ไม่มีขนาดใดที่เหมาะกับทุกคนผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อาจใช้ได้ผลดีกับคนผิวสีคนหนึ่งอาจใช้ไม่ได้กับคนผิวสีอีกคนหนึ่ง ผมของฉันแตกต่างจากผมของพี่ชายหรือพ่อของฉัน ผมดำของผู้หญิงไม่ได้เป็นเพียงวิดีโออื่น เป็นอีกช่อง YouTube หากคุณมีลูกที่เป็นสีดำหรือผสมคุณต้องทาโลชั่นบนผิวของทารกทุกวันตอนโตยังต้องทาโลชั่นให้ทั่วหน้าแขนขา ทุกวัน ผิวและผมของคนผิวดำผลิตน้ำมันได้น้อยมาก แต่เส้นผมและผิวหนังของเราดูดซับน้ำมัน ฉันเชื่อว่าเพราะคนผิวดำต้องใช้โลชั่นและน้ำมันทุกวันเป็นสาเหตุว่าทำไมคนผิวดำถึงดูอ่อนกว่าวัยจริง นี่คือ Melanie King เธออายุ สี่สิบ ปีฉันจะทิ้งลิงก์ไปยังช่อง YouTube ของเธอไว้ในคำอธิบายด้านล่าง ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้ ฉันมีปัญหาด้านการพูดซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมวิดีโอส่วนใหญ่ของฉันจึงใช้เสียงพากย์ที่สร้างโดยคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังยากที่จะแก้ไขเสียงของคุณเอง สำหรับผู้ชมชาวต่างชาติของฉันซอฟต์แวร์แปลส่วนใหญ่ไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย อีกหนึ่งสิ่งตอนนี้ฉันมีช่อง YouTube สิบ ช่องดังนั้นฉันจึงไม่สามารถตอบกลับความคิดเห็นได้ สำหรับสำเนาเพลงของฉันฟรีไปที่เว็บไซต์ของฉันจำไว้ว่าเพลงของฉันเป็นเพียงเพลงประกอบตอนนี้เพลงของฉันว่างแล้ว แต่ถ้าฉันต้องเริ่มจ่ายค่าบริการเพิ่มเติมฉันอาจต้องตั้งราคาสำหรับการดาวน์โหลด หากคุณต้องการทราบวิธีสร้างเพลงของคุณเองให้ไปที่ช่อง YouTube อื่นของฉันแล้วมองหาคำว่า G A R A G E B A N D การสร้างเพลงของคุณเองเป็นเรื่องง่าย ฉันทำมันและฉันไม่สามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ หากคุณต้องการทราบวิธีการแปลวิดีโอเป็นภาษาอื่น ให้ไปที่ช่อง YouTube อื่นของฉันแล้วมองหาคำว่า แปลลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่าง